ครับ สำบายดี เช้าวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานนะพี่น้องเนาะ ที่บ้านสวนวัชรพล โซนหมู่บ้านอิงดอยนายู <laughs> ครับ แล้วจากบ้านไรนั้นแล้วก็เจิดเลยขึ้นมาบ้านสวนวัชรพล แล้วก็สิกลับก็ไปเทศบาลอีก <laughs> โอ้ เวียกหลายหม่องเว้ยมื้อนี้ก็ได้ อ่ะ สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ เช็คเบิ่งต้นไม้ต้นไรซื่อๆ ดอกยามมื้อเช้าจังซี้นะครับ เพราะท่านได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังดอก มาให้อาหารหมาน้อยแหน่ สำรวจตรวจตาเบิ่งต้นไม้ต้นไรแหน่ไปซะละ บรรยากาศนิ่งเงียบสงบไว้หมด บ่มีลม ขี้ปลาก็บางๆ ไร้วี่แววว่าฝนจะตก <laughs> เขาหยอดไว้ก็กำลังขึ้น เขียวแกมหญ้าแกมยูไปจังซี้ล่ะ ตัดหญ้ากับมื้อนี้ก็แล้วอยู่ดอกคิดว่า ตัดหญ้าตามร่องมะพร้าว แล้วก็พรวนดิน เอาหญ้าออก วัชพืชออกจากเหง้ามะพร้าว ใส่เกลือ มานี่ ที่เอาเกลือมาใส่ เพราะว่ามัน 6 เดือนใส่เทื่อหนึ่งได้เกลือนี่ เพราะมะพร้าวน้ำหอมเขาต้องการเกลือนะครับ มะพร้าวน้ำหอมเขาต้องการเกลือ มีต้นน้อยต้นใหญ่เด้พี่น้อง ปลูกพร้อมกันนั่นแหละ แต่ว่าต้นนี้มันเป็นบ่มียอด มันหัวแต่พวงยอดต้นนี้ ก็มาจากเขาส่งมาพุ้นละ ส่วนมากก็ท่วมหัวแปรเบิดทุกต้นแล้วล่ะ ครับ ท่วมหัวท่วมหัวเก่าเบิดแล้วล่ะ ผมย่างนิดหนึ่งก็ท่วมหัวผมพอดีก็ได้ ปล่อยน้ำ ปล่อยระบบน้ำ ใส่จนลงหงเปื้องๆ แล้วว่ามันใส่ธรรมดา มะพร้าวน้ำหอมก็สิได้มาตกแต่งกรีดออกตัว กรีดกาบออก มันต้องงะทุกเดือนเด้อ งะให้เพื่อเขาสิลักษณะให้ทรงเตี้ย บ่ต้องย้านเราหัก ดัดแต่น้อยๆ พี้ละ นะครับ เป็นการดัด ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก ดัดไปแต่น้อยๆ พี้ละนะครับ สวยๆ กลับออกมาแม่จังสิมาให้อาหารปลา นี่มาเช็คเบิ่งต้นไม้ต้นไร ตามที่ปลูกไว้ ส่วนมากผมสิเน้นหนักช่วงนี้ เอาใจประคบประหงมต้นองุ่น 12 ต้นนี้ เบิ่งว่ามีศัตรูรบกวนบ่ พุ้นแล้ว ปลูกไว้อย่างนั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดเวียกหลายทาง ทำงานหลายที่หลายทาง ก็บ่มีเวลาดอกพอดำพอดีนี่ฮะ <laughs> ป่าแบงใหญ่ล่ำฟาร์มเราก็ปลูก ไผ่กินได้ไผ่หวาน ส่วนทางบุญก็เป็นยางหน้าตัวเราปลูกมาท่านแล้วอยู่มื้อนี้ก็ปลูกมาเรื่อยๆตัวเราก็ได้ ความสุขของแต่ละคนเหมือนกันเด้ เจ้าว่าหญ้าเจ้าว่าดอกไม้ไปนำกันอูหลูด้วยบัด ส่วนทางนี้ก็ได้ <laughs> ส่วนทางนี้ก็ได้ ย่างเลาะเบิ่งเพิ่นซั่นล่ะพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งดอกไม้ดอกไร เบิ่งบรรยากาศที่บ้านสวนยามมื้อเช้า บรรยากาศบ้านสวนยามมื้อเช้า โอ้แมงบงเขาออกว่าซั่นล่ะมันบ่เห็นตัวมันนี่แมงบง เห็นแต่ห้อยกินนี่แต่ว่าตัวมันไปอยู่ไสนี่ <laughs> แปลกเว้ยมันก็ลีดีแท้วะ มันลีอยู่ไส เห็นแต่ห้อยกินแต่ว่าบ่เห็นตัวเนี่ยอยากเจอบ้างเด้เนาะ <laughs> เราหาแมงบง พี่น้องเพิ่นลังขึ้นไปเอาหน่อไม้ผู้เมียงเป็นเส้นเป็นสายปานไปเอาบุญ หน่อไม้ลวก ลำไยปลูกไม้บ่ทันได้มาพรวนดินรอบๆข้าง เราปลูกไม้แตะบ่ได้เด้ ลำไยปลูกไม้ ลำไยพันธุ์อีดอนะ มันสิดอคือว่าบ่ มีแมงกินนู่นมากินหยอดมัน คงไหมเดี๋ยวมื้อแลงจัดการ มื้อแลงละจักหน่อยนี่ล่ะ <laughs> พ่นสารไว้ เดี๋ยวนี้โครงการอยู่กำลังล้อมหัว รอวัสดุที่มาส่งอยู่เนี่ย เสา200กว่าต้น <coughs> มันจะฝังไปแล้ว60ต้น เหลืออีก140ต้น140กว่าต้นอยู่ นะครับ นี่คือความ เคลื่อนไหว วิวัฒนาการทางบ้านสวนวัชรพลไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าท่านได้สมบูรณ์แบบเด้ ท่านได้เต็มร้อย ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดอยู่ บางหม่องบางช่วงนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีเพื่อนๆที่ติดตามเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งปิ้งปิ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน สิบ่พลาด ข่าวสารสาระดีๆ ดีแน่บ่ดีแน่ที่ผมถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเสมอเสมอขอบคุณเอฟซีทั้งต่างจังหวัดต่างอำเภอเด้อนะครับ ที่ สนใจคอมเมนต์กันเข้ามาหลาย ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็ บ่จะเว้าหยังหลายอย่างห้างดอกภารกิจมันหลายหม่องหลายแก่ นะครับ สำบายดี ขอบคุณ หลายๆเด้อครับผม